ในสิทธิ์ที่จะพูด ก็ได้แค่นี้หลังจากนั้นก็คือยังไงก็เดินตามผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนเดิมครับ จะพา ขึ้นสวรรค์ตกนรกจะพาลำบากจะพาพัฒนาเจริญก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ทั้งนั้น
สอบถามนะครับ กรณีที่มีคำสั่งพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ที่รู้สึกยังไงบ้าง
มันเป็นเป็นเรื่องที่แบบ รู้สึกเศร้านะครับเป็นเรื่องที่เศร้าที่ ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนนะครับ ประชาชนคนหนึ่ง ซึ่งผมไหมไทยนะครับก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่บอกว่าประเทศนี้คือประชาธิปไตย ในส่วนที่แต่ละปีที่ผมต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาล อ้างอิงถึงว่าประชาชนคนหนึ่งที่ ที่น่าจะมีสิทธิ์ พูดบ้าง แต่ถ้าพูดมากไป มันก็ผิด เราก็คงคิดได้แค่นี้ ที่ประชาชนคนหนึ่งทำได้เพียงแต่บอกว่า อยากจะ มีสิทธิ์บ้าง ในคำว่าประชาธิปไตย เราจะแก้ไขอย่างไรที่จะ ให้ประชาชน อย่างน้อยๆก็เห็นชัดเจนว่า สิบสี่ล้านเสียง แล้วก็ ที่มากกว่านั้นที่เขาอยากจะ ใช้สิทธินี้ ประชาชนถ้าพูด ถ้าพูดมากก็ ก็ผิดอีกเหมือนเดิม เราก็อาจอั้นตันใจว่าในประชาธิปไตยในส่วนที่ เขาจะได้รับ จะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร อย่างเรามีหน้าที่เดินตามผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะนำพา เราเป็นเด็กเราเป็นประชาชนตัวเล็กๆซึ่ง ในสิทธิ์ที่จะพูด ก็ได้แค่นี้หลังจากนั้นก็คือยังไงก็เดินตามผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนเดิมครับ จะพา ขึ้นสวรรค์ตกนรกจะพาลำบากจะพาพัฒนาเจริญก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ทั้งนั้น ในส่วนที่ ประชาชน เลือกไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันก็เป็นทาง ก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณธรรมแล้วแต่ สวรรค์จะเมตตาก็ก็คิดได้ประมาณนี้แหละครับ
กังวลไหมครับ ว่าถ้าหากพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็ ความเสียใจมันก็ครั้งแล้วครั้งเล่า นะครับ ความเสียใจมันก็ครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม เป็นเหมือนเดิม ไม่ได้บริหารจัดการ ในสิ่งที่ประชาชนเลือก